ครับ สวัสดีครับทุกคน สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแชร์วิธีการเล่นเพลง อย่าเล่นตัวของ ILLSLICK นะครับ สำหรับเพลงนี้ก็จะมีใช้คาโป้นะครับที่ช่องที่หนึ่ง เดี๋ยวเริ่มแรกเรามาตั้งสายกันก่อนนะครับ G C E A นะครับ G นะครับ C E นะครับ แล้วก็ A ครับ อ่า แล้วก็เพลงนี้จะใช้คาโป้ทาบที่ช่องหนึ่งนะก็เพื่อให้เสียงตรงกับเพลงตัวต้นฉบับนะครับ สำหรับเพลงนี้ก็จะมีอยู่สองคอร์ดนะครับ ก็คือจะมี D sharp นะครับ ที่ช่องที่หนึ่งแล้วก็ สามเส้นเนี่ยนะครับ ในในแท็บที่ผมเขียน จะเป็นเสียงแบบนี้นะครับ แล้วก็ D D minor ครับ หนึ่ง สอง สาม เส้นที่ สองครับ แล้วก็ เส้นบนสุดแล้วก็ลงมาจะเป็นแบบ D minor ครับ วิธีการเล่นนะครับ เดี๋ยว วิธีการตีคอร์ดก็จะเป็น จะเป็น ลงขึ้นอุดขึ้นลงขึ้นอุดขึ้นลงนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ ลงขึ้นลงลงขึ้นอุดขึ้นลงขึ้นอุดขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดลงขึ้นอุดขึ้นลงขึ้นอุดขึ้นลง ลงขึ้นอุดขึ้นลงขึ้นอุดขึ้นลง ลงขึ้นอุดขึ้นลง ขึ้นอุดขึ้นลง อ่ะเดี๋ยวมาลองดูช้าๆนะครับจะเป็น ลงขึ้นอุด ขึ้นลง ขึ้นอุดขึ้นลง ลง ขึ้นอุด ขึ้นลง ขึ้นอุด ขึ้นลง อพอเล่น ที่เป็นจังหวะปกติของเพลงก็จะเป็น ก็จะเป็น ลงขึ้นอุดขึ้นลงขึ้นอุดขึ้นลงนะครับ พอเรา เล่นกับเนื้อเพลงก็จะเป็น อย่าทำเล่นตัวไปหน่อยเลยฉันรอเธอมาตั้งนาน กี่ทีกี่ทีก็ทำช้าฉันนั่งตามเธอทำงาน ขึ้นอุดขึ้นลงขึ้นอุดขึ้นลงลงขึ้นอุดขึ้นลงขึ้นอุดขึ้นลงอ่า ประมาณนี้นะครับ intro ท่อนแรกก็จะเหมือนกันครับก็คือจะใช้เทคนิคการ ดีดเหมือนที่อธิบายมาเมื่อกี้นะครับก็จะเป็น อ่าครับก็จะเป็นลงขึ้นอุดขึ้นลงขึ้นอุดขึ้นลงครับ สำหรับเพลงนี้ก็จะง่ายประมาณนี้ครับก็คือจะใช้อยู่สองคอร์ดครับทั้งเพลงเลย ก็ลองฝึกกันดูนะครับก็จะเป็นเหมือนที่อธิบายไปก็จะเป็นลงขึ้นอุดขึ้นลงขึ้นอุดขึ้นลง ลงขึ้นอุดขึ้นลงขึ้นขึ้นลงนะครับ ลองฝึกกันดูนะครับสำหรับเพลงนี้ ก็สวัสดีครับ